สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สายบอนสีย่อมไม่พลาดนะคะ วันนี้มีนา Channel ค่ะ พาน้องบอนสีอีกหนึ่งชนิดนะคะ แต่ว่าน้องยังต้นเล็กอยู่นะคะ ยังไม่กัดสีนะคะ น้องก็เป็นตระกูลไก่เหมือนกันค่ะ น้องคนนี้ชื่อว่าไก่แก้วตัวงามนะคะ เห็นไหมคะ น้องจะยังไม่มีกระดูกใบนะคะ แต่ว่าจะมีสีชมพูกลางใบนะคะ ใบสีเขียวขอบใบพลิ้วนะคะ อันนี้น้องยังไม่ได้กัดสีเลยนะคะ น้องต้นเล็กนะคะ เราได้มาเราก็มา up size กระถางขึ้นอีกนิดนึงนะคะ น้องมาในไซส์กระถางที่สี่นิ้วนะคะ เล็กมากนะคะ นี่นะคะ แต่ก็เป็นบอนไทยค่ะ ซึ่งในตระกูลไก่นี่ก็หายากแล้วเนอะ เราก็เลยซื้อเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าวันก่อนนะคะ เราก็ได้มาหนึ่งไก่นะคะ อันนี้อะค่ะ ถ้ากัดสีแล้วคงจะสวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าสีชมพูเนี่ยเขาก็จะเข้มไปเลยเห็นไหมคะ น้องไม่มีกระดูกใบแต่เพียงแต่ว่ามีสีที่กัดออกมาเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวไว้รอน้องโตนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องแค่นี้เองค่ะ ประมาณประมาณเท่านิ้วก้อยเองนะคะ เล็กนิดเดียวเองค่ะ เนี่ยค่ะ เล็กกว่ามือเราอีกนะคะ นิดนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็เป็นบอนไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะ ไก่แก้วตัวงามนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็อนุรักษ์ไว้ค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยในราคาที่ว่าไม่แรงมากนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ไก่แก้วตัวงาม เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูกับน้องไก่อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือไก่อะไรเนาะ เดี๋ยวนะคะ ไก่สุดสงวนนะคะ อันนี้เป็นไก่แก้วตัวงามนะคะ ไก่แก้วตัวงามจะไม่มีกระดูกใบนะคะ นี่ค่ะ ใบเล็กๆนะคะ ส่วนน้องคนนี้ก็เป็นไก่สุดสงวนเห็นไหมคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันเห็นไหมคะ ความเล็กความใหญ่ต่างไซส์กันเลยนะคะ เรามาเปลี่ยนกระถางให้เขาเท่ากันนะคะ แล้วเราก็หล่อน้ำไว้นะคะ นี่นะคะ ความเป็นไก่ของเขาชื่อไก่เหมือนกันตระกูลไก่นะคะ แต่ว่าสีและลายไม่เหมือนกัน อันนี้ไก่สุดสงวนนะคะ ส่วนอันนี้ไก่แก้วตัวงามนะคะ แล้วเดี๋ยวรอน้องกัดสีรอน้องโตอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องยังเล็กมากอยู่เลยนะคะ แล้วเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าน้องจะสวยแค่ไหนค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์มีนา Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะด้วยไก่แก้วตัวงามน่ารักน่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ